อันนี้
ลงมา
เต็มเป็นโตนี่จะต้องซื้อใส่
ให้มันนั่นน่ะกว่า
มันชื่อใส่อยู่บ้านบ่
ต้องเข้าไป
บ่นี่
ใส่ลงออกมาว่าอีบา
บ่ตาจะไปซื้อแล้วนะท่านอยู่ดอก
แล้วเก็บไปปัดหาไปแต่ง
ขายซอมันก็โฮมมาไว้
เอาเราไปแต่งอยู่
ไปแต่งอยู่วัด
ก็โฮมมาไว้มันสลา
ทุ่งยางมันมาใส่เอาคือหมักไม้ตอกนี่นะคะแหละปาดปาดแล้วก็มันไปแล้วเขาเอาใส่โลดเนาะอ่อนคูณ
น้องม่วงนะป่าแน่
ใช่แหละ
ป่าแรกมันคือมาป่า
กินหอดพอ
สองสามเลยบอกโอ้ยปาดแล้วเขายังเอาปาด
ไปจิจัก
นี่เฮ้ยได้เอาใส่อีปาดใส่นั่นแหละใส่ยางมันเลยไปหอด
สาม
วัดแล้วแกงชุ
สี่น้ำนมเทียนน้ำ
ท่านอยู่บ่บ้านบ่ดีบ่
น้ำกินขวดน้อยแล้วก็เอาน้ำโค้กขวดน้อยขวดหนึง เอาน้ำกินขวดน้อยก็น้ำโค้กขวดน้อยนั่น
น้ำเย็นของเฮา
แน่เอาน้ำโค้กขวดน้อยนั่น
มีบ่
น้ำโคกเนาะ
ยาซองนี่เด้อซื้อยาซองนี่เด้อนะ กับไผ่ยาซองกับไผ่
เดี๋ยวช่องกับไผ่เผ็ดผ้าเด้อเผ็ดผ้าเผ็ดทองก็ได้เบิด
โทรศัพท์นั่นแหละกับไผ่พ่อ
กับไผ่แน่เอาขึ้นเด้อค้ารถนาลี
เวลาอันน่ะเวลาช่วง มาเวทนะกา ใส่หน้า โค้กก็ได้ไม่ตู้ใส่ดีดูก็ได้นม มีหมากไม้หมากตอกที่เจ้านี่แล้วเฮาบ่ใส่ลาย พาเวนนั่น พาเวนบัดอันนั้นเขาจุดแล้วนั่น
เอาเมื่อน่ะ
อันโตสิเฮ็ดพาเวนน่ะกินยามมื้อแรงนั่น
พาวินกินบ้า
ไปได้ชงเขา
นั่นแล้ว
พาวินเนี่ยมึงเศร้าพาวินเนี่ยมาเล่ง
เออบัดโตส่งเขายามมื้อแรงนั่น
ส่งเขาอันนั้นน่ะยามแมลงนี่
ได้อยู่ได้กินเฮาก็บ่ได้ใส่ลายเพราะมันได้ดอก
แหละจุดแหละมันแรงเขาก็ไปส่งเขา
เออมื้อแรงนี่แล้วพอมื้อนี้จูดเนาะ
พอมื้อนี้จุดเด้
เฮาก็ส่งตั้งแต่ประตูบ้านออกไปสามคืน
แล้วสิแซ่ปลาทงดำให้กูหน่อยนะ
บ่มีบ่กระตา
เอ็งจะส่งเขาเหนือ
ตาแบบนั้นแหละคือเอา
กระทางมาเฮ้ยหมอนี่
เออแล้วก็คอยยับไปยับไปหอทางใหญ่เนาะ
บ้านนี่
สบายดีพี่น้องเฮาก็สาม
สบายดี
สามคืนเฮ้ย
แม่ใหญ่ก็บ่จักสิจักแดนหมูอ่ะเป็ดๆอันนี้ก็บ่ให้ใส่คนตายผูกคอตายบ่ให้ได้กูก็นั่งขุกหมกเนี่ย
ก็ไปสถานเป็นนี่เขาแห่งติ๊ก
เออ
เห็ดนั่นนั่นเด้ออย่าเห็ดอันนี้เด้อ
กูก็นั่งข้าวเมาแน่แล้วเสือ
อันนี้ก็เฮ็ดได้อีกที่ยา
ได้เนี่ย
เนาะอยู่ที่ครอบครัวเฮาอยากเฮ็ดเนาะ
บ่ได้เพิ่น
มันได้ที่ศรัทธาเฮา
บ่มีไผมาเว้าได้เนาะ
ไผจะว่าในอย่างนั้นศรัทธาเฮาเฮาอยากเฮ็ด
ไม่ใช่ไข่มึงว่ะ
เอาเราบ่ได้ต้มบ่ซะ
บ่มีบ่
มีหั่นแหละไข่น่ะ
เอาไปใส่กูมือ คือบ้านเจ้ากูน่ะเขาต้มไว้แล้วเมื่อไรเชื่อลูกบ้านเฮา
ห่วยเนาะ
ยาดมก็มี
แกงสวยมาลูก
ใครที่สุด
แกงสวย
มาเขาก็เพิ่นว่า
ไปเสร็จเลย
เขาก็ว่าไปทางใหม่แล้วเขาเป็นอันนี้เขาเห็นว่าไปทางใหม่
ยาล่วงพักได้เลยนะ
อันนี้ว่าไป
บ่ต้มให้มันต้มเรื่องก็ได้ยกมือก่อน
ได้ได้บอก
จนทางหิวเมื่อยจนยาพอว่าอุ้ยบ่เฮ็ดให้ได้ผลจากอย่าง เนาะ
เออปะแนวมันเนาะ บวง
เฮ็ดให้ดิฉัน
ตายได้สิได้กิน
บวง ใส่นี่เนาะ
ไปแล้วก็แต่งผ้าขาว
สวยของเราเองเนาะ
ผ้าขาวเว้นผ้าเว้นอันนี้ให้เพิ่นบัดแล้ว
บ่แล้วบ้านเฮาจุกสามมื้อนะ
เฮาก็
เอามาหน้ามือนี่กัน
เอามาเฮาขาน้อยยังอยากเค้นผ้าขาวอันนี้หายยาพอนี่แหละ
บัดมื้อสุดท้ายนะ
เออให้เหาะให้
บ้านมื้อสุดท้ายจะป้า
มื้อสุดท้ายแล้ว
อันนี้
ตัวนี้น่ะถือมาแต่ละมื้อนั่น
ว่าได้ใส่
ฮอดสามมื้อแล้วก็ป้า
เมื่อนี่ก็แต่งผ้าเว้นให้ยาพอ
ก็ผ้าหนึ่งมื้อผ้าป้าเลยเนาะ
หอยแล้ว
ชื่อแนวนั้นนี่
โอ้ยเราก็ฮู้จักเลยของบ้านตัวเองเป็นยาพอกันเลย
สี่หยัง
ยาพอเฒ่าแล้วเราก็ฮู้จักอยู่แต่พี่มันก็คืออยู่อยู่ก็เห็นมันอยู่เราก็ยังว่ามันไปทางใดเราก็ถามอยู่ว่านี่กัน ของบ้านเดียวกันฮู้จักกันอยู่เนาะ บ้านอื่น
อัน
ว่าบุญน่ะก็เห็นกันอยู่เรา
กอกยาน่ะ เฮ้ยตู้อันส่งขาวยามแมลงน่ะกอกยาน่ะตู้จูดเด้อ
อยู่ฉันแล้ว
มีคนอยู่
ใช่แล้วคันยา
คันมือเนาะ แต่งไว้กลางเว้นนะหัวบ่หัวโฮโลงอันนี้มาได้มี
ตู้จูดคือสูบนี่แหละ
เศร้าหั่นแหละ มันมีจูดแล้วก็ส่งเขามาแรงนะ
เอากับปลาไว้เนาะ
เออจูดแล้วก็ป้าจะพาขาว
ส่งเขา
ต้องมีหยังต้องกระใส่นะหั่นแหละ
ไปดีพี่น้องเตรียมแล้ว
คนเฮาน่ะ
เตรียมจะไป
มีแต่ร่างกายหั่นแหละบ่ตาย วิญญาณกับมาเลยไปเลย
สวยเลย
โอ้ยท่านอยู่ดอกน้อย
เราบ่ทันแต่เช้าบ่ได้ดอกเนี่ยพอ
โอ้ย
เพิ่นเฮาเฮ็ดพาเวทน่ะ
เอาเห็นอีมาไล่จนว่า
อันนี้เลยป้าเวทมานี่
มื้อนี้เพิ่นออกมาสามมื้อ
หันแล้ว
หอดมื้อสุดท้ายตัวปลา
ปลาเลย
กับที่ขาวพริกนี่ได้
เออปลาลูกที่ได้นะ
เออถ้วยบวง ปลาเบิดโตโตเอาเห็ดพาเวนนะ
เอาพาไปที่
ไปถือว่าไปนอกไปเรียน
คนเฮาน่ะบ่ตายหาได้นะอิหยัง
ได้นี้
คันตายเลยเบิดแหละ
บ่ได้คันตาย
มันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเด้
ตายบ่ได้
บ่แม่น
เขาว่าเจ๊อันนั้นก็บ่ได้เห็น
โทษโทษโทษโอ้ยเท้าเพิ่นเอ้ย
สามีอันนี้แหละเพจของไง ซื้อปลาตีนอยู่
น่ะโยงค่ะมาโตเฮาก็เลยว่า
เมื่อมันกินมือเข้าตีน
โตชิเมื่อตอนไหน
ถ้าไม่จะไปไป
หาชิเมื่อบ่มัน
เมื่อก็มาแล้วที่เมื่อกูเบิ่งหมาหมากูจะสิตายที่หยัง กูหยำเขาให้กิน ถามนี่ยังบ่ทันเห็นนะ บ่มีแนวกินกูหยำเขาแต่ละมื้อ ลูกไม้ซื้อมาให้เฮาดี
มื้อแรงก็มานอนนำกันต่อ
ก็มาแล้วบักวัดก็มาคือกันนี่นะเขาก็โหมันกูเบิดแหละ ขามมานี่ นี่น่ะแหงมั่งลูกก่อยเป็นดอมๆ เมื่อวานนี่จะเห็นได้ตอนแรกโอ้ยบ่ได้ดอก เมื่อหายพ่อใหญ่ ก่อน โอ้ยบ่ได้ดอกอีแม่เอ้ยแม่มันก็หลอกเลิกเอาไปเนี่ยเมื่อหาพ่อใหญ่
เลิกเลิกบ่เนี่ยเมื่อคืนนี่
โอ้ยก็บ่เลิกเลยเนาะคนเงินบ่หลายเนาะ คนเงินบ่หลายซ้ำคนเงินบ่หลายแล้วหลินบ่ละปอแป๊บปานนั้นก็ยังเสียได้เฮาน่ะก็ได้ เอาไปแชนลงเกิดสิบ่ได้คืน
มีจังได้ไหมแล้วแหละ
แล้วมันจะถาขนมในหยีบให้
เออแล้วก็จังเมื่อท่านอยู่ดอก
ท่านนั่นแหละ
นั่งพักก่อน
ดอกว่าท่านนะ
น่าจะได้มาส่ง
เดี๋ยวมาส่งบอกว่าต้องตัดที่แล้ว
เออ
เออ
เพราะมันก่อนจะหักอยู่แล้วอันนี้นะ
บอกว่าบ่ซ่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ก่อนจังหันพร้อมจังหัน
เออเพิ่นพี่จะเคาะมาลง
พร้อม บ้านบ้านเฮาก็พร้อม พร้อม
เออ
เพิ่นต้องเฮ็ด
ให้เฮา
ให้เฮาก่อนแล้วเฮาก็เอาไปถอกเพิ่นจังมาเฮ็ดของเพิ่นจังมาซัน
มาไปถอกว่าเพิ่นนั่นแหละเลย
เออเออ
ถอกได้ออกถอกนอกวัดนอกวัดพู้นแล้ว
บ่ถออยู่ในวัดก็ได้โคโค่นะ
มันก็ผู้ใหญ่นะ
เออ
บ้านที่ข่อยว่าเขาเจ้าเข้าวัดบ่ได้
เฮ้ย
บ้านที่ข่อยนี่มีแต่ถอกนอกนะ
แล้วโตกระผานนั่นแม่เจ้านางธรณี
จากน้ำบอก
เออเนี่ยพ่อน่ะเพิ่นบอกเองในนั้น ให้เอาไปถอกเงาไม้ใหญ่โคโค่หัน
ธรณีให้หอดให้ถึง
เออผานนั่นแม่นางเจ้าธรณี
ผากมาเจ้าธรณีสื่อเท้านั่น
ให้มาเอา แต่ว่าบ่ฮอดก็ขอผ่าข้อนี้ไปหอดให้ถึงไปชม
ฝากพระเจ้าธรณีเป็นซานโลกแล้วมันเป็นเจ้าธรณีนะซานโลกนั่นแหละ
บ่ได้อันนั้น
ให้หอดให้ถึง
บ่ได้ออกนอกวัดดอก
เท้ากี่สู้กับเท้ากี่สู้ให้
ธรรมดาเพิ่นปักย่องมาไม่ออกซันเบิด
บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ฉันในบ้านเจ้าข่อยก็ยังบ่ได้ฉันเลยค่ะ
จักได้อีก
พาเวน พาเวนเฮาเฮ็ดให้ก่อน จนยกก็สิบ่ได้เฮ้ย อีทอนซื้อมาขนมก็มีแต่ขนมไข่เปียงไง เอาไปถอกไว้
คันเฮ็ดพาเวนนั่นน่ะ อัน
แจ่วบ่ได้เอาได้แจ่ว
พวกอีชูนี่เขาเจ้ากินได้ป้า
แจ่วบ่ได้เอาได้แจ่ว
พวกอีชูนี่เขาเจ้ากินได้ เพิ่นบอกว่าเอาไปเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ในซื่อ
แต่ว่าเอาไปไว้หั่นไว้
ออกมาแล้วเขาสิมาถอกมาเด้ เขากินเฉย
บ่ได้กินได้จุเฮานะ
บ้านเฮาเขาเจ้าเขานี่คือ
ไปได้บ้าน
บ้านเฮาเองน่ะบ่ได้กิน มีแต่ถอกสอกเลยเนาะ
บ้านเฮาน่ะ มีแต่เอาไปถอก
เพิ่นสิบอกดอก
มีแต่เด็กน้อยแล้วไปเอา
ทางเพิ่นโลด ยังบ่บอกว่าให้เอาไปไสแหละก็เอาไป
น้อยของเงินกันในบ้านน่ะเขาออกไปถิ่มถอกอยู่นอกก็ได้ เขาจะเก็บก็เก็บได้
บ่ได้เอา
บ่ พาเวนน่ะ พาเวนแต่เก่าเพิ่นเอาได้
แต่เก่าอันนี้นะก็
เอา
ให้ยังพอยังคู่หัง
แล้วแต่เพิ่นโลดนะ
บ่เอาเบิดได้ เอาเพิ่น สมมุติว่าเฮ็ด 4,000 นี่เพิ่นก็เอา 2,000 แล้วก็ไปถอกไป เพิ่นก็บอกยังคู่บอกมาเด้
แล้วแต่ แล้วแต่เพิ่นเฮ็ด
แล้วแต่เพิ่นเฮ็ดนะ คันว่าแล้วน่ะ คันว่าเพิ่นเอาเบิดก็
แล้วแต่
แล้วก็ได้
เพิ่นบอกว่าเอาไปไว้หั่นเด้อ เฮาก็เอาไป เพิ่นว่ากินเด้อ สั่น สั่น
แล้วแต่อันนี้ก็คือกันแน่ ของยาพ่อยาคู่เพิ่นบอกได้คือในบ้านน่ะก็เอาไป เอาไป เขาว่า
เจ้าน่ะกินเฉย
กินเฉย ถ้าสมมุติว่าเฮาสิมาเปลี่ยน
คือพาเวนเอา
เห็นเขาสะพอเด้ เขาจะเอาออกมาแต่หัวโลงนั่น
กินได้บ่ละคน
อัน โอ้ย มากูสิกินห้องหน้า เขาอะ เขาเจ้าเขายังชู้ อันเอื้อยเขาแม่ของเที่ยงเด้ เอื้อยเขาหมอแปะน่ะ อาม่าสิกินห้องหน้านี่เขาอะ
กินบ่ละคน
เออ กิน อุ้ย แซ่บ แซ่บหน้าเอ้ย กินหมดเลยเนาะ
ผู้ลางคนละเฮ้ย เองนี่แหละ
หมักไม้หมักตอก อิหยังอิหยังอิหยังกิน เขาน่ะออกมาหัวโลง
เองเป็นคนส่งพาเวทมาแต่ปะสีหน่อย ย่อออกมาจากหัวโลเองก็มาซีม เอ้ย สิไปกินไปกินอยู่ใช่ยังแซ่บคือเก่า
อ้าว ไผสิกินได้บ่นอนตายก็ดี
บ่ทันนอน บ่ทันนอน ยกออกมาเองซีม
ไปก่อนบ่วะ
เดี๋ยวให้เราไปล้างหน้าก่อนนะ สิพาจะไป
ไปลัดเอา
เราไปหูนะ
บ่
หมออยากให้ป้าอันเพิ่นแม่นี่สุภาพแล้วเมื่อแต่งขาหาท่านมาส่งไข่น้ำหลัง
แน่น้อยๆ ลุกลุก
ไข่บ่ได้เอาบ่
จักหน่อยเด้อยายลังอันไปช่วยหน้าแล้วเมื่อน้ำลัง
นี่ๆ ให้บักคำน้อยนี่ไปส่งชู ให้บักคำน้อยไปส่งเจ้า
เออ อีหลีดเอาเมือ ให้อีหลีดเอาเมือ แม่ให้อีหลีดเอาเมือ
ไปซื้อบ่ได้นะ
เออ ไปซื้อแล้ว
ลูกนะแม่มือส่งอาน่ะ
ละลูกแล้ว
โอ้ย ฮักกะเสด็จตื่นแต่บันทม อย่าเพิ่งเร่ง
เร่งบ่ได้ เร่งเลย จักแนวใดอันนี้นะ
เร่งแล้วมันจะเป็นวิน
ชาละวินเนาะ
มันเร่งมันบ่ได้ได้ คันมันอันลูกอยู่หน้าคือกัน คุณนายมันก็เอิ้นใส่ข่อยเราได้ อีหยังเจ้าจะเร่งหลาย มันก็บอกข่อยนี่ เซยอยู่แม่ เร่งแล้วบ่ได้ได
กระแจที่รุด
บ่ได้หาเร่ง
ยังไปเมื่อน้ำลังสิบ่
นี่เด้
เออเอาเมื่อน้ำลัง
มาแต่พม่าพวกนั้นนี่นะ เออ กับผู้นี่น้องต่อบัด
ถ้ามันมากก็ลัดเอาในทางก็ได้คันพ่อมันในทางนะแม่ คันนั้นบ่น่ะก็ให้มันไปส่งอยู่วัดเด้อ ให้มันเห็นกัน ให้ยาลังถือเขาเมื่อ
แม่นอาดถือไข่เขา
เออ
มื้ออื่นเช้าคือกระแตงให้มันคือเก่านั่นแหละ
อืมอืมอืม
มีหยังก็ใส่
เฮาน่ะย่านหมู่ว่า
แนวอยู่แนวกินหมักไหม้หมักโตกระตุกขนม
เฮาก็บ่จักแล้วว่าเนาะ
นั่นแหละเฮาเองก็จะมาเว้าหลายคนแล้วเฮา
นั่นนี่เนาะพาผู้นั้น
ฝรั่งของหมก
ผู้เฒ่าก็มาเว้านั่นน่ะนั่นนี่แหละเออเจ้าก็บ้านเขาเจ้าบ่เฮ็ดเฮาก็ว่า
เฮาก็จังเชยอยู่นะ
คันคือบ้านเฮาน่ะเฮ็ด เนาะเอ้ยคุณ หากแต่ว่าบ้านเขาเจ้าน่ะมาเว้าชวดๆมื้อนั้นแล้วเฮาก็บ่กล้าเว้าละว่า
อืม